สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิว นะครับปั๊มสามสูบนะครับ พายุ <laughs> ผลิตโดยบริษัทจีนนะครับนี่นำเข้าโดย บริษัทแสงเจริญโกลบอล
ป๊าเขาอัดวิดีโอไม่เล่นลูก
นะครับแล้วก็ขายโดยบริษัท BSB รุ่งเรืองจำกัดจันทบุรี นะครับ
ไปนอนแล้วลูกไป
นำเข้าจากกรุงเทพส่งไปจันทบุรีนะครับส่งกลับมาสมุทรสาคร เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
ลองปะ
มาดูที่มีอะไรข้างใน
จะมาเล่นที่กันไหมนะ หนูมีกล่องเยอะหนูจับไว้
โอ้ย
หัวใจเต้น
โอ้
น้องไปไกลๆลูกน้องไปไกลๆก่อน
มีของแถมมานะครับอันนี้น่าจะเป็นอะไร
ไปไกลๆ
มี ตะแกรงกันฝุ่น มูเล่ สายยาง นะครับสายยาง แล้วก็มีสายยางเส้นสั้นให้อันนี้น่าจะเป็นน้ำไหลกลับ สายพาน อันนี้ได้เบอร์นะครับอันนี้ต้องขอบคุณร้านเขาเลยนะครับขอเบอร์นี้ก็ได้เบอร์นี้เลย
กดไปไกลๆเดี๋ยวเขาเข้ามา
แล้วก็ พระเอกของเรา โอ้ยเดี๋ยวยกขึ้นมา เตะกระเด็นไปเลย
อืม
พระเอกของเรา อุ้ยพื้นเป็นรอย สามสูบ นะครับ อันนี้ไม่มี ตลับจระบีด้วยนะเป็นอะไรนะ ปั๊มแบบ เซรามิก นะครับ ทางเข้าสี่หุน ครึ่งนิ้วสี่หุนนะครับ ก็ประมาณนี้ ทางไหนน้ำเข้าน้ำออกก็ไม่รู้ ก็ประมาณนี้อันนี้น่าจะน้ำเข้ามั้ง นะครับทางเข้าทางน้ำเข้า1 นิ้ว น่าจะเป็นตรงนี้ ลองใส่มูเล่หมุนเล่นๆก่อนไหม เคลือบน้ำมันมาแล้วมันแผลบเลย ไม่เข้า ทางน้ำเข้าทางนี้ชัดเจน ดูดกึ๊บเลย นะครับเดี๋ยวก็ไปลองเข้าแท่น นะครับแล้วก็ จะลองทดสอบให้ดู นะครับพอดีผมสังเกต นะครับอย่างหนึ่ง นะครับก็สำหรับปั๊มตัวนี้ที่ว่าเป็นปั๊มของ พายุตัวนี้นะครับ ก็คือที่เขา confirm ว่าเป็น ลูกสูบแบบเซรามิก นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะครับ พอดีหงายเครื่องแล้วเจอพอดีนะครับ ปื๊ด นี่ครับ เป็นเซรามิก นะครับจริงๆเลย นะครับสีขาวๆนี่นะครับ แต่ตัวที่อยู่กับตัวแท่นนะครับจะเป็นสแตนเลส นะครับ เป็นเซรามิก นี่ครับทั้ง3ลูกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดู นะครับ หมุนยากนิดนึง นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิด มีลมอัดอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นเซรามิกนะครับ ทั้ง3ลูกเลย ต่อทางร้านเขาบอกว่า แรงนะครับ ทั้งแรงทั้งทนนะครับ ตรงนี้ อาจจะสั่นนิดนึงครับพอดีผมต้องใช้แรงในการหมุน มือเดียวนะครับอีกมือนึงจับโทรศัพท์ไว้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปใส่แท่นเครื่อง อันอีกทีหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ตอนแรกที่บอกว่าน้ำเข้าจริงๆไม่ใช่น้ำเข้าครับน้ำเข้าจะเป็นฝั่งนี้ นะครับ แล้วออก ก็จะมี 1/2 นะครับอันนี้ 1/4 นะครับ 1/4 ก็2หุ่น นะครับ อันนี้ 1/2 1/2 นี่ก็จะเป็น4หุ่นนะครับตรงนี้ นะครับเป็น4หุ่นนะครับอันนี้ก็2หุ่นอันนี้สโล นะครับ ก็สามารถปิดน้ำได้ นะครับน้ำก็จะล้นออกทางนี้แทน นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ อันนี้เกจวัดก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวก็ไปติดตั้งเข้ากับ ตัวเครื่องยนต์กันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับตัวนี้คือตัวเก่า นะครับ สังเกตนะครับอันนี้ใช้มา ก็ร่วม10 ปีแล้วนะครับ ตัวลูกสูบนะครับ มันเป็นเส้นหมดเลย นะครับมันก็เลยทำให้ปั๊ม เวลาใช้งานนะครับมีน้ำหยดออกมานะครับอันนี้คือตัวเก่า อันนี้คือคอนะครับที่ใช้งานอยู่ นี่ครับ10 ปีมันลูกนี้เป็นสนิมเนี่ย เป็นรุ่นโบราณนะครับ10 ปี ยังใช้จาระบีในการหล่อลื่นอยู่นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ6แรงครึ่งนะครับโคจิม่า นะครับใช้งานอยู่ นะครับ นี้ลูกวินนะครับวินอันนี้เป็น4 นิ้วนะครับ ทางด้านนี้เหมือนจะเล็กหน่อย นะครับ ก็เดี๋ยวตัวใหม่มาใส่ นะครับ นี่ก็จะมีถ้วยแก้ว นะครับไว้ดูน้ำยา นะครับดูดน้ำยาเข้า แล้วก็ผสมนะครับแล้วก็ ฉีดพ่น นะครับมันสังเกตมันเป็นเส้นหมดเลย ก็ คุ้มครับ10 ปี ใครสนใจจะซื้อไปทำอะไรก็ ผมอาจจะ ขายไปนะครับถูกๆนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะซ่อมนะครับรื้อออกมาแล้ว อะไรตรงนี้ขี้เกียจไปหาครับ อาจจะต้องเปลี่ยนลูกนี้ใหม่ นะครับเปลี่ยนลูกสูบใหม่ เดี๋ยวไปเอาตัวใหม่มาใส่กันนะครับ ครับอันนี้คือปั๊มลูกใหม่นะครับเดี๋ยวเอาน้ำมันเครื่องใส่นะครับ เดี๋ยวใส่กัน นะครับน้ำมันเครื่องที่ใส่นะผม เอาน้ำมันโตโยต้าใส่ไปเลยนะครับ พอดีมันมีเหลือๆอยู่นะครับจาก ถ่ายรถนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถยนต์นะวิธีการใส่ก็ อันนี้นะครับประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งหนึ่งนะครับ oil level ตรงนี้นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง ของตัวปั๊มนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องของ เครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะนะครับ ก็ถ้าเกิดดูในช่องนี้ก็จะ ผมหาไฟฉายก่อน นะครับ ก็จะประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของลูกสูบ พอดีเป๊ะเลย นะครับ พอดีรูมันเล็กนะครับ น้ำมันก็ประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบกัน นะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะทดสอบดู เดี๋ยวติดเครื่อง ทดสอบ ครับติดเครื่องเรียบร้อยครับอันนี้ติดเครื่องแล้วนะครับ แรงจริงแรงจริง ไปถึงไหนนะ เนี่ยเกจขึ้นไม่ถึง20นะ เกจจะไม่ขึ้นไม่ถึง20เลย วิ่งเครื่องแค่เบาๆ แรงจริงอะไรจริงครับอันนี้ ป้าลองเอาต่ำๆหน่อย ลงต่ำๆมาหน่อย เอาลงเตี้ยมาหน่อยลงเตี้ยมาหน่อย อันนี้หัวฉีด3 มิลนะครับ หัวฉีดเทอร์โบ นะครับเป็นหัวฉีดเทอร์โบ อันนี้เครื่องเบาสุด โอเคครับก็ประมาณเท่านี้
ไหน
ระยะหัวฉีดนี่น่าจะประมาณ
หนูก็หรอก
เท่าไหร่วะเนี่ย
5-6 วาไปมั้ง
5-6 วา ครับประมาณนี้ ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
ยังไม่ได้เร่งเครื่องด้วย
ยังไม่ได้เร่งเครื่องเท่าไหร่
แค่20เอง
เหลือใช้ครับแค่นี้
ปั๊ม อะไรนะ
ปั๊มพายุ
ลูกสูบเซรามิก
ลูกสูบเซรามิก ไม่ต้องอัดจาระบี นะไม่มีจาระบี นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ